สวัสดีครับเพื่อนๆที่ทำสวนยางพารานะครับ หรือไม่ได้ทำนะครับที่เป็น FC นะครับ ในช่วงนี้นะครับเดือนกันยานะครับมี พายุเข้านะครับฝนตก ตลอดเลยนะครับ2 อาทิตย์แล้วนะครับ ก็คนที่ทำสวนยางก็คงไม่ได้กรีดยางเหมือนกันนะครับ ผมก็เหมือนกันนะครับ พอดีฝนมันหยุด ไม่ตก เมื่อคืนนี้นะก็เลยมากรีดดูนะครับ การกรีดยางหน้าฝนมีข้อเสียยังไงนะครับผมก็จะได้มา อธิบายให้ฟังมาแบ่งปันกันนะครับ อาจจะไม่ใช่ความรู้เยอะแยะอะไรไม่ใช่เทคนิคอะไรนะครับก็เป็นเกร็ดความรู้ ที่คนทำสวนยางนะครับ คงจะรู้ดีนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีในช่วงฝนตกนี่นะครับ เพราะเราหยุดนานๆนี่นะครับ เมื่อเรามากรีดยางมันก็จะไม่ค่อยน้ำยางก็ไม่ค่อยไหลนะครับ แถมด้วยนะครับคือหน้ายาง ก็จะเป็น ลาดำนะครับ เพราะมันมีน้ำฝนมีความชื้นด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาไปดูนะครับว่า เป็นคืนแรกนะครับที่ผมได้กรีดนะครับกรีด หยุดมาเป็น2 อาทิตย์แล้วนะครับ กรีดคืนแรกมันจะออก มากน้อยเพียงใดนะครับมาดูนะครับอันนี้ผมหยอดน้ำกรดเสร็จเรียบร้อยเลยนะ เดินไปดูนะครับ ฝนตกนะครับ ติดต่อกันหลาย วันครับ2 อาทิตย์นะครับ ก็เพิ่งจะมา เมื่อคืนนี้นะครับไม่ตกเมื่อคืนหน้ายางก็พอที่จะกรีดได้นะครับหน้ามันก็ แห้งนะครับนี่นะครับถ้าเรากรีดยางในช่วงหน้าฝนนะครับ เมื่อมีฝนตก ติดต่อกันนานๆนะครับ ตรง หน้ายางนี้มันก็จะแห้งด้วยนะครับทุกคน แห้งบางต้นนี่นะครับ ก็จะเป็นเชื้อเป็นลาดำนะครับเพราะมันมีความชื้นนะครับ ลาดำตัวนี้ก็จะกินลงไปหลายเซนเหมือนกันนะครับ เมื่อเรากรีดวันแรกนะครับ น้ำยางก็ไม่มีน้ำยางก็ไหลไม่ดีหรอกนะเพราะหนึ่งละ หน้ายางก็เป็นลาดำสองหน้ายางก็แห้งนะครับ นี่นะครับที่ผมกรีดมาเมื่อคืนนี้ ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับอันนี้เป็นยางเก่านะครับ ถ้าเรา ต้องกรีดไปอีกประมาณสัก 3-4 มีดนะครับถึงจะน้ำยางถึงจะออกปกตินะครับก็คือหน้ายางเขาก็จะได้ ความชื้น มันก็ถ้าเรากรีดลงไปมันก็จะ ตรงที่มันเป็นเชื้อรานะครับ ที่มันแห้งอยู่นี้เนี่ยนานๆนี่นะครับ มันก็จะ ออกหมดนะครับเมื่อเรากรีด 3-4 มีดลงไป หน้ายางก็เข้าสู่ปกตินะครับน้ำยางก็จะไหลดีนะครับ นี่ข้อเสียของการกรีดยางหน้าฝนนะครับ ถ้าเราหยุดนานๆหยุดเป็น 4-5 วันเมื่อเรามาเปิดใหม่นะครับ เท่ากับเราทำใหม่เลย นะครับ หน้ายางเนี่ยถ้าเกิดเรากรีด ติดต่อกัน น้ำยางมันก็จะไหลดีนะครับ มันให้น้ำยางเพราะว่าหน้ามันไม่แห้งแล้วก็ไม่มีเชื้อรานะครับ แต่ถ้าเราหยุด สัก5 วันเนี่ย 5-6 วันนี้นะครับ เท่ากับเราต้องมาเปิดใหม่เลยนะครับทุกคนเท่ากับเราต้องมา เริ่มใหม่เลยเพราะว่าหน้ามันเป็นทั้งเชื้อราหน้าแห้งอย่างนี้นะครับ ยิ่งเป็นหน้าฝนนี่นะครับก็จะเป็นเชื้อราดำด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับคนที่ทำยางก็ เข้าใจนะครับบางท่านอาจจะไม่ได้ทำเนาะ ก็เอามา เกร็ดความรู้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ไม่ได้ทำเกี่ยวกับคลิปยางมานานแล้วนะครับ อันนี้เป็นยางก้อนนะครับทุกคน ยางก้อนถ้วยนะครับ อันนี้หยอดน้ำกรด ในช่วงหน้าฝนน้ำกรดเวลาเราหยอดเราใส่น้ำกรดเข้มๆหน่อย เพื่อที่จะให้มันแห้งเร็วนะครับ เพราะบางทีเรากรีดไว้ หยอดไปประมาณสัก ไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งฝนตกลงมานะครับ ถ้าเราใส่ น้ำกรดน้อยมันก็จะ อมน้ำนะครับ มันก็จะมีกลิ่น ถ้าเราใส่น้ำกรดเข้มข้นหน่อยนะครับ ประมาณสัก 3-4 นาที มันก็จะแห้งแบบนี้เลยครับเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้เลย น้ำกรดที่ผมใช้นะครับก็เป็น1:2นะครับ 1:2ก็คือน้ำกรด1ขวดนะครับต่อน้ำ2 ลิตรนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ มันก็จะแห้งเร็วนะครับไม่มีกลิ่นนะครับนี่ไม่มีกลิ่น เดินไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับทุกคน นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ เห็นไหมทุกคนเห็นนะครับในตัวนี้มันจะเป็นสีดำๆอยู่ เพราะว่ามันเป็นราดำ เราหยุดนานนะครับ น้ำยางก็ไม่ค่อยไหลหรอกครับดูจากนี้ก็ได้นะครับนี่ ไม่ไหลนะครับ ต้องกรีดอีกถ้าเราเปิด สมมุติว่าเราหยุดสัก 3-4-5 วันนี่นะครับ ให้เราเปิด ให้กรีดติดต่อกัน จนให้หน้ายางตัวนี้นะครับนี่ มัน หายพวกเป็นเชื้อรา หรือว่า ไอ้หน้ามันแห้งนี่มันหายไปเลยนะครับ ประมาณ 3-4 มีดนะครับหรือ 3-4 ครั้งติดต่อกันเลยนะครับ เราก็จะได้น้ำยางเป็นปกติ แต่ถ้าเราไปกรีด2 พัก 1นะครับ มันจะยืดเวลาไปอีกนะครับ คือถ้าคือเมื่อคืนนี้กรีด1 ครั้ง คืนนี้มากรีดอีกมันก็เป็นแค่2 ครั้งนะครับ กรีด2 ครั้งนี่นะครับหน้ายางยังไม่ ตรงนี้ยังไม่หายนะครับเนี่ยเป็นเชื้อราดำเนี่ยยังไม่หายนะครับ หน้าที่มันแห้งนานนี่มันยังไม่หายมันก็จะไม่ออกถ้าเราพักไปอีกมันก็จะแห้งไปอีกนะ อันนั้นถ้าเราเปิดใหม่เนี่ยนะครับเปิดเลย กรีดไปเลยครับกรีดจนมันออกเลย อันนี้ผมทำเองนะหมายถึงว่าที่ผมทำอยู่นะครับเรากรีดไปเลยครับจะเป็น2 คืน 3 คืนก็แล้วแต่นะครับเรากรีดไปเลยนะครับ กรีดให้หน้ายางมันถึงน้ำยางก่อน นะเมื่อมันออกปกติแล้วนะครับเราก็หยุด กรีดประมาณ 3-4 รอบนะไม่เกินนั้นนะ ติดต่อกันเลยครับผมไม่ต้องไปกลัวว่ามัน ยางเรามันจะทรุดหรอกเพราะว่า หน้าแรกเนี่ยมันแทบจะไม่มีน้ำยางออกอยู่แล้วใช่ไหมหน้าที่2มันก็ยังเป็นบางส่วนนะบางส่วนมันก็ยังแห้งอยู่ เชื้อรายังมีอยู่นะครับราดำยังมีอยู่ ถ้ากรีดวันที่3เนี่ยใกล้แล้วนะครับ วันที่3ก็จะลงมาอีกลงมาอีกกรีดวันที่4นี้แน่นอนครับ 3-4 วันติดต่อกันได้เลยครับผม เราก็จะได้น้ำยางเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเรากรีด2 พัก 1นะครับเนี่ย ต้องถึงยืดเวลาอีกสมมติว่าหยุดกรีดคืนหนึ่ง อีกวันหนึ่งคืนนี้นะครับก็ได้2 วันหยุดอีก เลื่อนเวลาไปอีกนะครับ นู่น 3-4 วันอันนี้เรากรีดต่อกันไปเลยครับติดต่อกันไปเลยนะครับ อันนี้นะครับเก็บความรู้ที่ผมทำอยู่นะครับ ให้หน้ายางมันได้หน้ายาง ถ้าเกิดว่าเราหยุด นานๆนะครับหยุดเป็นอาทิตย์อย่างนี้นะครับเพราะหน้ายางมันแห้งอยู่แล้วนะครับ ก็ให้กรีดแบบนี้นะครับผมกรีดแบบนี้เลยครับผม ก็กรีดติดต่อกัน3 มีด 4 มีดนี่นะครับ3 คืนนี่แหละ4 คืนที่5เราหยุดใช่ไหม ต่อไป 6-7 มันก็จะออกน้ำยางก็ไหลปกติเพราะหน้ายางมันได้น้ำ ได้หน้าแล้วนะครับ หน้าแห้งหน้าที่เป็นเชื้อรามันหายไปแล้วนะครับ โอเคนะครับนี้เอามา บอกเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วแต่ใครจะทำนะครับแต่ผมถ้ากรีดเปิดใหม่เนี่ยผมจะทำแบบนี้แหละ